ตอนนี้ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ที่ สี่แยกบ่อทอง บรรยากาศ ฝนครึ้ม ฟ้าครึ้ม ส่วนจุดนู้น ก็จะไป ที่เป็นสี่แยก ถ้า ตรงไปก็จะไปหนองใหญ่ ถ้าเลี้ยวซ้ายเขาชะอางโอน วันนี้เราจะเลี้ยวขวานะคะ เข้าตลาดบ่อทองนี่บรรยากาศประมาณนี้ พอเข้ามาถึงจุดแรกเราก็จะเห็น เขาปิดไว้ไม่รู้เขาเขียนว่าเครื่องนอนเนาะ แล้วก็จะมีร้านต้นไม้ มีธนาคาร มีตัวตลาด มีพี่เซ เซเว่น นี่ค่ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลย อันนี้ แม่ค้ายังไม่ตื่นเลยนะ เรามาก่อนแม่ค้าเลยนะคะเนี่ย ก็เมื่อสักครู่นี้ก็คือเราจะเห็นธนาคารแรกนะ นี่ธนาคารที่สองแล้ว จริงๆมีสามธนาคารนะคะ อีกธนาคารหนึ่งอยู่อีกซอยหนึ่งคือไม่ได้ไป เดี๋ยวเราจะไลฟ์กันไปถึงประมาณ น่าจะถึงหน้าโรงพยาบาลนะ โรงพยาบาลบ่อทอง นี่ก็คือจะเป็นปั๊มน้ำมัน
โรงเรียนเปิดแล้วนะนี่
อ๋อ ที่แน่ๆ เราเห็นหนึ่งสิ่งนะคะ วันนี้ นี่คือโรงเรียน โรงเรียน ชื่อโรงเรียนอะไรนะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ จะถ่ายให้ดู โรงเรียนอนุบาลบ่อทอง วันนี้มีนักเรียนเข้าเดินเข้าโรงเรียนด้วยนะคะ เห็นนักเรียนไหมคะ ก็
เปิด
โรงเรียนเปิดแล้วนะ โรงเรียนอนุบาลบ่อทองนะคะ เปิดแล้ว วันนี้บรรยากาศเป็นใจเชียว ปกติ เอ่อ แดดจะย้อนเนาะ เราก็ทำร้ายไม่ได้ เมื่อสักครู่นี้เป็นป้ายวัดนะคะ พนมพนาวาส แต่วัดจะอยู่อีกทางหนึ่ง ตอนที่เราเคยทำคลิปไปแล้วนานมากที่ว่าเป็น บ่อทอง ตลาดน้ำบ่อทองหกหรือเก้านะ บ่อทองหก บ่อทองหกประมาณนั้นมั้ง นั่นแหละวัดจะอยู่ประมาณตรงนั้น คือเคย นี่ค่ะ สวน ที่บ่อทองเขาจะมีสวนมะพร้าว สวนมะพร้าวใหญ่มากเลย นี่ก็ออกมาวิ่งออกมาจากตัวตลาดแล้วนะคะ ก็จะมาถึง นี่มีเซเว่นใหม่อีกตรง ตรงนี้เป็นโรงพยาบาลบ่อทองนะคะ นี่โรงพยาบาลบ่อทอง คือแค่นั่งรถผ่านนะคะ แค่นั่งรถผ่านคือไม่ได้ลงไป ลงไปเจาะจงที่ไหนสักแห่งอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ นั่งรถผ่านก็คือจะไลฟ์ ให้ ดูกันประมาณนี้ ตอนนี้เราเลยโรงพยาบาลออกมาแล้วนะคะ คือเอ่อที่เราเลยมาเนี่ยคือจะเป็น ให้ดู location เดี๋ยวก็คือ วนขากลับไปก็จะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ พอออกพอเลยโรงพยาบาลมาก็จะเป็น มีโรงงาน แต่ปีนี้คือถนนเส้นนี้ค่อนข้างจะซบเซาเพราะปกติจะมี ร้านค้าแผงข้างทางเยอะมาก เมื่อก่อนจะมีแม่ค้าเยอะมาก ตรงไหนตรงไหนก็จะมีแม่ค้าตอนนี้ก็คือ ไม่ค่อยมีเพราะว่าโรงงานอุตสาหกรรม ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งบ่อทองอำเภอบ่อทองก็หลายโรงงานก็คือปิดตัวไป ช่วงโควิดนี่คือเศรษฐกิจทางนี้ก็คือยังยังไม่ค่อยดีมาก พอก็ได้นะ เลี้ยวก็ได้นะ นี่ก็ประมาณนี้เลย บ้านสร้างใหม่ก็พอมีบ้าง นี่ก็เป็นบริษัทนะ ซ้ายฟ้าก็เป็นบริษัทนะคะ ทุ่งนาภูเขาอะไรนี่ธรรมชาติยังสวยงามอยู่นะ โดยปกติแล้วบ่อทองจะมีบ้านเช่าเยอะ เพราะว่าเขตนี้จะมีอุตสาหกรรม มีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะ วันนี้เป็นวันอังคารก็ เป็นวันทำงานแท้ๆ แต่ว่าไม่มีรถไม่มีอะไรนะคะ ตอนนี้เลี้ยวเข้าซอยนะ วัดคลอง วัดคลองมือไซ
คลองมอไซค์
เขาเขียนว่ามือ ตอนนี้เลี้ยวเข้าซอยวัดคลองวังไซ
เขียนว่า
ฮะ อะไรกันเนี่ย ซอยนี้จริงๆเราเคยมาครั้งหนึ่งเนาะแต่ว่า เอ่อยังไม่สมบูรณ์แบบไม่ค่อยสวยนะวันนั้นที่มาถนนอะไรไม่ค่อยดี แต่วันนี้มานี่ก็คือถนนดีมาก จุดนี้บรรยากาศดีหรือว่าเป็นเพราะว่ามี ฟ้าครึ้มอะไรอย่างนี้ก็เลยทำให้บรรยากาศดีมากขึ้น พาเข้าป่าแล้วนะจาก จากอ่าตลาด พาเข้าป่าเรียบร้อยแล้วตอนนี้ นี่ก็เป็นลักษณะหมู่บ้านนะคะ ไม่ใช่ชุมชนใหญ่นะ เนี่ยเห็นเมื่อสักครู่ไหมคะ ห้อง ห้องเช่าเยอะมาก ตรงนี้เป็นวัดนะคะ เราดูก่อนดูป้ายหน้าวัดกันก่อน วัดคลองมือไซเขาเขียนว่าคลองมือไซนะคะ วัดคลองมือไซ ชัดเจนแล้ว เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีโรงงานอุตสาหกรรม อันนี้ฝั่งซ้ายนะ ฝั่งขวาก็เหมือนกัน คือจุดนี้ก็คือ พอเข้าซอยมาก็มีแต่โรงงานอุตสาหกรรมนะคะ แล้วเราก็เลี้ยวอีกครั้งหนึ่งนะ เลี้ยวซ้ายยังไม่แน่ใจว่าไปสถานที่แห่งใดกันแน่
ไปบึงตะกู
อ๋อ เลี้ยวซ้ายนะคะ จากจากถนนเส้นเมื่อสักครู่นี้ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายจะเข้ามาบึงตะกู เนี่ยที่เราเห็นหลังคาแดงๆเนี่ยคือเขาเป็นฟาร์มหมูนะ ตรงนี้ก็ เป็นส่วนของฟาร์ม บริเวณนี้ก็จะมีแต่ภูเขา มีบ้านคนก็ เล็กน้อยส่วนมากจะเป็นฟาร์มอะไรอย่างนี้มากกว่า อ๋อเมื่อสักครู่มีบ้านเช่านะ แต่ว่าถ่ายให้ดูไม่ทัน สวนยางพาราก็มีบ้างเหมือนกัน แต่รถคันนี้มันสั่นนะเนาะ
ถนน
อ๋อ ไม่ไม่สรุปไม่ใช่รถสั่นนะคะ <laughs> ถนนถนนมันมีคลื่น พอมีคลื่นปุ๊บ ก็เลยพาให้ไอ้คนนั่งสั่นไปด้วยกล้อง ก็สั่นด้วยเนาะ พอมาถึง เส้นบึงตะกูนี้ก็คือตรงคลองเมืองไทรนะก็รถเยอะนะ แต่ตรงนี้รถน้อยแค่คันสองคันเจอแค่มอเตอร์ไซค์รถยนต์ ไม่กี่คัน แต่รู้สึกว่าป่าด้านซ้ายมือนี่หนาตึ๊บเลยมองอะไรไม่เห็นเลย ตอนนี้ก็จะมาถึง บริเวณของสุเหร่านะคะมัสยิด ชื่ออะไรอะมัสยิด เมื่อสักครู่นี้ก็ มัสยิดของบึงตะกูนะคะ
ตรงนี้
อ้าวนั่นนะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นเอ่อ คนนับถือศาสนาอิสลามจะเยอะแล้วก็ตะกี้เราเจอแล้วหนึ่งจริงๆแล้วผ่านมาแล้วหนึ่งนะคะแต่ว่าเราก็ ถ่ายได้นิดหน่อยนะ เดี๋ยวข้างหน้าก็คือจะมีอีก ค่อนข้างเป็นป่าๆนะคะถ้าเกิดใคร เอ่อจะลงมาเส้นบึงตะกูสายล่างจากสายหลังตลาดบ่อทองนะ ก็เส้นนี้ถนนดีมากถนนดีมากๆจริงๆ แต่ บางครั้งก็มองดูเหมือนเปี่ยวเนาะเพราะว่าป่าซ้ายฝาไอ้สวยอะสวยอยู่เพราะว่าบรรยากาศเป็นธรรมชาติที่แท้จริงแต่ว่าก็ดูเปี่ยวนะคะ เนี่ยเห็นไหม นานๆก็จะเจอมอเตอร์ไซค์เจอรถยนต์สักคันหนึ่ง ถ้ามาแล้วรถเสียก็แย่เลยนะตรงนี้นะ เพราะว่าเหมือนกับว่าที่แปลงใหญ่ๆแต่ว่าไม่มีบ้านคนในที่ดินนี้ บ้านคนก็ค่อนข้างอยู่เนี่ยนานๆจะเจอบ้านคน ตอนนี้มาถึงชุมชนแล้วนะคะ ชุมชนเขาเขียนว่า โอ้อ่านไม่ทัน ก็จะมีร้านค้า มีบ้านคนไม่กี่หลังตรงนี้มองดูเหมือน location จะเป็นตลาดนัดด้วยนะเพราะมี ขยะอะไรเยอะๆนะคะ